นะคะตัดสินใจ หลังจากการยุบสภาแล้วกันนะคะแต่ถ้าถามว่าคิดไหมสำหรับการที่จะลง ทำงานการเมืองเนี่ยคิดมาเป็นปีละคิดมาหลังจะถ้าจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วปี 2567ต้องไปสมัครสวที่เชียงใหม่สวหัวแห่งชาตินะคะไปสมัครสวแล้วก็ตกรอบมาอกหักกลับบ้านมานะคะก็แต่ว่าใจเราก็ยังคิดอยู่ว่า เราเห็นสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลายๆเรื่องทั้งเรื่องของ อย่างการหัวสว ทั้งเรื่องของการทุจริตจังหวัดเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดตาเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตาเติบโตที่เชียงใหม่สิ่งที่หล่อหลอมเราเป็นนารากร ติยายนทุกวันนี้คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะเราก็เลยตั้งใจว่าถ้าจะลงการเมืองเราจะลงที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนคือที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจแล้วพอเราความตั้งใจแล้วเราก็มาดูว่าพรรคการเมืองไหนที่สามารถที่จะทำให้เป้าหมายความจุดยืนของเราเนี่ยเป็นจริงได้ก็เลยมาลงที่พรรคประชาธิปัตย์แต่ถามว่าคู่แข่งน่ากลัวไหมน่ากลัวจะแข่งกันดุเดือดไหมแข่งขันกันดุเดือดก็ต้องลงไปว่าเขาคนเชียงใหม่อาจจะเคยเลือกคนอื่นๆมาก่อนนะอันนี้เป็นโอกาสดีที่เราเป็นคนใหม่สำหรับการเมืองแต่เราไม่ใช่คนหน้าใหม่ ในสื่อมวลชนไทย ในเมืองไทยใช่ไหมคะเราให้โอกาส คนการเมืองใหม่ๆแต่ไม่ใช่คนหน้าใหม่แต่เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายที่จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ